ปีหน้ามีงานอีกแล้วฉลองพุทธมณฑลอีสานขอนแก่น บริเวณ ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นว่าซั่นโอ้ปีหน้า สิบถึงสิบเก้า เก้าวันเก้าคืน มีหยังแหน่ ประกวดงัวงามกล้วยกล้วยงาม มหกรรมกับ กวด กระบือว่าเดียว กระบือใหญ่ <laughs> โอ้แต่พอเพิ่นว่ากระบือใหญ่เนาะก็สิว่าภาษาอีสานมันก็สิเป็นจั่งใดล่ะ มหกรรมการประกวด โอ้ย เอา มีไผแน่ล่ะ วันที่สิบสงกรานต์ ขนมจีน สิบเอ็ดเบียร์ สิบสอง จาลอด อยู่บองเสี้ยนหลังโอ้ ลำเพิดโช สิบสี่หมม่อนแค้น สิบห้าปฐม สิบหกระเบียบ สิบเจ็ดใจเกินร้อย สิบแปดอีสานนครศิลป์ ปิดท้ายด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิบเก้า ปัดโธ่งานใหญ่เลยเนี่ย งานฉลองพุทธมณฑลอีสานขอนแก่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 นนี่นะเว้าให้ฟังเนี่ยภาษาอีสานวางไดกระบือ กระบือใหญ่ที่สุดในโลก แต่ว่าเป็นภาษาอีสานเด้อ กล้วยใหญ่ว่าสิ